ในคืนนี้ ได้ออกหน้าเวทีมาล่ำลองให้แฟนมวน แฟนแฟนจะอย่าเฝ้าด่วนฟังหมอลำต่อเรื่องคืนนี้สิเก่าก่อนเดนอ ขอแรงเชียร์จากพี่น้อง อย่าเฝ้าด่วนขึ้นกับขอบพระคุณเด้อครับที่นั่งฟังนอนละอ่านตาม เสียงบ่หวานคือตาลอ้อยพวกพ่อแม่ผู้รอคอยฟังหลานน้อยสิได้กล่าว พวกคนหนุ่มคนสาวมาฟังรับไม่นั่งล้อมสองแขนอ้อมกล่อมผ้าไหม หนุ่มและสาวที่เริ่มได้ ฮักกันไหมในสยามขอให้มีความสุขทุกยามีนอมากาย ให้จดจำคงใส ทางสาวหนุ่มอย่าไว้ไฟให้จำไว้คำคน เก่า ฝากเสียงทรงคงบรรเทา แฟนหนุ่มสาวให้คอยกัน ปัญหานั้น สิคอยคลาย โอ้ ยแฟนแฟน ขาเล่นเป็นสื่อเท่าโน่บันปลาขาดอน ได้ยินเสียงลมว่องกินหอดคำแพงเจ้า สาวดวงเดือนผู้มาเฝ้าเว้าน้ำทุกเสาคำ เมื่อนี้ ตะเวนแล่นคำแล้วบ่าวเท่าเดินเมื่อยแห้ง โตของผมนี่ก็คือผาเลี้ยง ซึ่งเป็นหมอยาสมุนไพรหาเก็บหวานเก็บยารักษาคนอยู่ในตำบลแห่งนี้นะ ซึ่งผาเลี้ยงเองก็ได้มีความหักกับหญิงสาวคนหนึ่ง เธอคือสาวดวงเดือนผู้ที่มีสันวันนาเป็นถึงมอมเจ้า และที่สำคัญ เธอยังเป็นคู่หมั้นของท่านเศรษฐีคำอิน ผาเลี้ยงนะหูยี่ดอก ว่าดวงเดือน บ่ได้มีความหักให้แก่คำอินเลย เมื่อนี้ผาเลี้ยงจึงตัดสินใจส่วนเอาดวงเดือนหนีออกไปน้ำกันซะเลย เอ้ย ผมเสียใจไหนดีเดี๋ยวนี้มือเนี่ยมันเป็นมือนัดหมายของผมกับดวงเดือนแล้วนะแต่ว่าดวงเดือนน่ะ คือบอกมาหาผมซะนี่เอ้ย
โอ้ยกูปวดกระหมอง ผาเลี้ยง เอ้ยนี่เขาคุยดอกว่าตัวนี้หักมากระดวงเดือนแต่ว่าตัวที่พาลูกพาเต่าเขานี้อันพ่อแม่เขาจับได้เขาพวกเขาทาง เลยบ่เกี่ยวเด้อ
เอาให้ผมเป็นจังไหนสนะเอ้ย
ยาน
โอ้ย
ถอยถอยถอยเจ้าคนบ่เคยมีความหักนะ
เบาดูมึงมีความรักนะนะ
ไปโหลดพาเลี้ยงขั้นมันมักเป็นหักเขาอีเลียนะเฮ็ดตามหัวใจเจ้าของโหลดเข้ามา
เอาจะสนะไอ้เนาะ
ไปโหลด
เออ
เอา
บอกกันพอดี
ก็ดีจังไหนเดี๋ยวนี้
เบิ่งเฮาเบิ่งตัวนี้เฮากับพ่อจำนี้ละอย่าไปสูงเกินสักไฟรักเกินตัวหงก็อยู่ส่วนหงกาก็อยู่ส่วนกาเราเป็นกาก็เป็นหงสักวันหนึ่งหงจะต้องปีกหัก
เนี่ยผมก็สิปีกหัก
กูยิง
ตา
เสียงเอิญมากเลย
เสียงไผ่มาคือกระเทย
ไอ้ผาเลี้ยง
ไปเบิ่งกันทลา
เอา
ไอ้ผาเลี้ยง
เดือน เดือน
อ้าวกอดกัน โอ้ยอิจฉาดิ
เดือน ไอ้คิดว่าเดือนสิบอกมาหาไอ้แล้วนี่เดือน
บ่มาจังใดเนาะหัวใจดวงเดือนอยู่นี่แม่
ไอ้นะคิดหอดเดือนหลายน้องลา
ความตั้งใจอยากเห็นหน้า ไอ้ผาเลี้ยงจะนำมาหัวใจน้องคือทอดทิ้ง
ที่อ่อนมาก
ไอ้ก็คิดหอดเดือนให้กันน้องลา
ไอ้ผาเลี้ยงเอ้ยไอ้นั่นเป็นคนดี ดวงเดือนนึงนี่หักอายบ่เอาซ้ำดอกจังมา
ว่าไอ้หีเมมันละล่ะ
แม้สิอยู่ฝากฟ้าไก่ห่างสิเที่ยวหา เดือนนี้มาบ่ยอมกลับสิห่วงชายผู้เดียวแท้
บอกอีหลีได้เดือน
น้องบอกแค่คำคนเว้า สิขอเอา อายเป็นคู
สม่กันเนาะน้องเนาะแม่แจ๊
สาธุสู่พ่อแม่เจ้า เพิ่นจำเข้าสู่วิวาห์
อีปอบอีเมียบังคับมันแต่งงานใหญ่เลยพามันหนีมา
อีหลีบอกเดือน
เดือนจังเตรียมห่อผ้าแล้วตั้งท่ามาตามนัด
มันคือเป็นแบบนั้นละเดือน
น้ำหัวใจและความหักมอบแก่ชายบ่อายเว้า
เป่าสู่เขาฟังไปเลยล่ะ
ที่จะไหนบอกกันไปเลยล่ะ
ยิ้มน้ำจากชายมาเอา ดวงเดือนเธอคงเอาฟังคำเบาไอ้บ่สวง
บ่สวงแนวไหนเบาสู่แม่ฟังแน่
ลา นังเอ๋ย สุดดวงใจไอ้เป็นห่วง หนักในส่วงสิปวงบ้านเวลาเท่าสิยางควง ละย่านดีน้อง
ยานอย่างละล่ะ
ย่านแต่ไปถึงบ่วงปันดินบวงชีวาดาบย่านแต่ตายจากพวงหักมอมพนางแฟน
เป็นอย่างเขาเอาตะลึงตายได้ไอ้ผาเลี้ยง
ก็ดีเนี่ยล่ะเป็นล่างด้วยน่ะ
เดือนไอ้เดือน เจ้าภูเขาคือฝ่าย พี่ชายมองบัดย่างกายน้ำตา สิไหล ลัง เฮ็ดให้พี่มีความหวัง เป็นห่วงนางบัดทางบ้าน มันค่าทาง อยู่บางสวง โอ้ ยสู่พี่เอ๋ย
ห้องเฮ็ดหยัง
กูเป็นหมอลำมา17 ปีเขาจะได้ยินมาที่ได้เตย สอดแจ้งปีนี่ล่ะ
อ้าวปีนี้เพิ่นให้แจ้ง
นี่เออดีใจหลาย
เออ
หลายเอ้ย เห็นน้องเห็นลุงมายืนเฮี้ยงข้างกันแล้วจะได้จะเหมาะสมกันกระดอกกระเดียด
หมอสมกันจะเลิกเกินมาเป็นกินท้องก็ไปโยงกับโยงกับเจียมเฮียนเลยนะ
แต่มันเหมาะสมกันสำไรกันสร้างสม
เป็นยังไง
ใหญ่เบิ่งไปเบิ่งมาแล้วก็คือว่าขึ้นรู้โตนเขาสองคนอยู่ในลาน
ไม่รู้ต้นเขาเนี่ย
เอาพระดูโตนจะได้ตาเบิ้งเดี๋ยวนี้อีพอกับอีเมน่ะนะบังคับพี่ดวงเดือนแต่งงานบังคับเอากับคนที่มันบริหารเสด็จก็ได้รู้โตนน้องก็ได้พามันหนีออกมา
เพิ่นคุกตุงชน
เมนแล้วเกบาวจังสี่สลา
มาจะได้เอ่ย
เกบ้างแผนให้ดวงเดือนกับผาเลียงหนีไปนับกันไปใส่ชีวิตนับกันเลยดี
เป็นความคิดที่ดีฉันให้เขาเอากันเขาไปกินอาหารบ้างอยู่ข้างหลัง
อาหารบ้านไม่ยังละลา
ที
แม่มึงตี ไปหลาไปเลยนะ เดี๋ยวมาเด้อลาเด้อ
เอาเอ้ย เดือน เมื่อนี้เดือนคิดดีแล้วบ่น้องลา ไปน้ำไอพาเลี้ยง ไอ้บ่ได้มีทรัพย์สินเงินทอง พอสิมาดูแลเดือน ให้สุขสบายได้น้องลา
ไอ้ผาเลียง ไอ้ผาเลียงอย่าบอกจัง
ว่ามันต้องมาหาบอก
แม่สิทุกสิ่งอย่างปานใด เดือนก็สิขอไปน้ำไอ้ผาเลียงนั่นล่ะ
บ่อีหลีได้เดือน
บอกอีหลีจ้า
สั่นเอาฝ่ามีไปทำกันแล้วเดือนเนาะ
จ้าไอ้ผาเลียง
บอกไม่ใช่เลย ไปเอาดวงเดือนออกมา บักผาเลียง มาก็ปีขี้ขาทั้งนั้นหมาซาดสัว ซาดบักเจียงกับแล้วหัวบังที่ได้บอกฟ้า บักผีบักหา มึงกล้าได้ยังไงฮะ มึงกล้าได้ยังไงจะพาคนรักกูนี้อ่ะ บักนาด บักนามึน บักนาหมา
มาหันไปทางอื่นเลย
มึงน่ะหมาอยู่นี่น่ะ หนีไหมหนี
หัวหยองซื้อ
ไปเราเคยทานกันที่ละ
โอ้ งามนาหลาย มึงรู้ว่าเขาเป็นใครน่ะฮะไอ้ยังจะมาเกี่ยงกับเราหัวตะบัง เหตุแบบนี้น่ะ มึงอยากลองดีกับกูดิฮะ วิน เอาปืนมา
คุณนวิน อย่านะครับอย่าสั่นนะครับคุณนวิน
มึงกับกูเดี๋ยวมึงเจอกูแน่
คุณนวิน
ปากได้
ยิงหาพ่อมึงจี
อย่าอย่างผมหรอก
ให้เดียวกันให้เดียวกัน
ถอยออกไป
ครับ
กูสูนมากกูเป็นเรื่องหัวดำหัวขาวแล้ว ปักขาเลี้ยง
ค่อยบอกจากัน
ไม่ต้องไหวกู
อย่านะคะ
ถอยไป กูกับมึง ต้องตายกันเป็นครั้ง กูจึงฝากไว้แผลมันขาของมึง ที่ไหนเรามึงจะเจอ
ไปบ้านไปเลย เป็นอย่างที่คุณชาย ใจลาย
แน่นอน
ใจดำฉัน เกลียดกู โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยมุนเบลหีกู อ่าได้ละ
ฉันหูจักอยู่ดอกค่ะว่าเป็นคู่มันคู่หมายกัน แต่ว่าเป็นอย่างก็ต้องลงไม้ลงมือแบบนี้คอยเบาคอยจากันนั่นสิได้กับคุณชาย ก็ที่นักเล่นแบบนี้มุดพอกันนะกูได้นั่งอยู่ตลาดหน้าดูมืออื่นน่ะ ยายกูพ่อหนานะกูตบบังหูนัก
มึงเป็นไผ มึงจะมาได้จากไหนกูกอกกอกกันสิ
บอกมันเป็น
พวกที่คามาใส่ กูจักที่ตั้งที่สูง เอ้มึงสมควรตายเข้าใจปะ
ตามมาเลย
มึงต้องเก่งกับกู มึงตาย
หยุด มากูเป็นขี่ขาแล้วมึงเป็นเจ้านายฉันตี มึงก็เป็นขี่ขากับกูนี่ตัว
แม่นปะ
ไม่ให้เกียรติพี่ไม่ให้เกียรติน้องเขาใส่สุดเหยียบหน้าท่ามนุ่งมาแม่มาอย่างสุดนุ่ง นุ่งมาอย่างสุดนุ่ง
ตายลูกกู
ใส่สูทย่างดีกางเกงเด็ก เกงเด็กน้อยใส่มาแม่มันอย่าง
พ่อลันปลดมาดึง
เอาเตะกันข้อกันเลยเอา
เฮ้ยมึงมีปืน
ปาดโท มึงไม่เห็นกูเลยจังสี่ได้ที่ไหน
เอาไปเลย
มึงสมควรตายกันใช่ปะ มึงต้องเก่งกับกูมึงตาย
ยิงเลย
ปล่อยเบส
คือบอก
มาดูประธานคือสารสีแต่สาธุ
สาธุนั่นกูสาธุนั่นสาธุเด้อไฟประดับเอ้ย ไฟปืนลูกหลานแตกกันเนี่ยบาดนี่มึงตายแท้มันมึงมาเลย
แตกแท้
ยิงเลย
โอ้พูดอ่ะเพิ่นยิง
เฮ้ย มันมีของดีมันมีของดี
ของดียังเบส
พูดอะเล็กไอ้แทงเสียบกูเลย
มันเป็นเหล็กไหล
ไม่สั่น
ไม่ครบ
มึงเอ้ย
เอามันไม่เอากูหนีแน่
เป็นย้อนไฟประดับมึงเหรอวะจับ
ไม่อย่างเงี้ย
ๆวิ่งมาตั้งแต่เยอะ
เอาเขารับเรียอย่างหน่อย
แรงรักแรงอธิษฐาน
ผมกูก็ว่าอยู่คือว่ายิ่งหน่อยวัสลินโสบว่า
มึงมาอย่าง
โอ้จะขายแล้ววันนี้มาจะขายสักของก็ได้
ขายอย่างอีกมันย่ำขายแม่
เอาอันนี้หมากหายากเลยนี่
มากยังอ่ะ
หมากเปรี้ยวอยู่ทั้งนู่น
หมากอีหยังเลยนี่
โอ้หมากสมหม้อน่ะนี่
ต้องขึ้นไว้มึงกระดาษ
ข้างหลังนี่จังเป็นหมากสว่าง
หมากสว่างแบบไหนเดี๋ยวนี้
เอาหมากพุ่งเลย โอ้ยไปขายแต่มันไปขายบ้านน้องไผ่หมดตัว
มึงจักอย่างบ่
ยังเธอ
มึงมาค้าขายแต่ของอยู่นี่
ไปยังเธอ
ของตาย
เมียมึงเอ้ยหาบักพุ่งจนเผาก็ยังพอจะของไก่ ก็ได้ขายดอกพี่น้องเอ้ยไปมาได้ดีพอก็
โอ้ยคือจะออกมองไหนก็ออก อีกระเทยเอาเมียเอ้ย
ไม่เนี่ยจริงนี่
ไม่
กูบ่ทันแล้ว
มึงกลับมาเป็นหยังอีก
แต่เธอเอาเมียกับใครบ่เพิ่นขึ้นละ
เป็นหยังกูเป็นหยังกูเป็นหยังกูเป็นหยัง
ปักผู้ชายเอาผัว
โอ้บักฮาดินี่ เดี๋ยวหัวแม่งคนนั่นน่ะนะ เอ๊ะหาชีตี จำไว้นะ เธอจะคิดว่าสิสมหวังในความรักกับบักผาเลี้ยงน่ะกลับไปฮอดบอนยืนจะตรงจะงอนกับปีก็มีเพียงคนเดียวเท่านั้น ไป จำไว้